สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA San มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นภารกิจกันต่อเลย เมื่อ part ที่แล้วผมก็ได้เล่นภารกิจไป 2 ภารกิจ เดี๋ยว part นี้เราก็จะมาเล่นต่อภารกิจกันเลย มีโทรศัพท์เข้าหรือไม่ ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวผมก็จะไปทำภารกิจของสวีทกันก่อนเลย เป็นภารกิจพ่นสเปรย์นั่นเอง ตอนนี้ผมมีอาวุธหรือเปล่าวะเนี่ยอาวุธผมมีอยู่ปืนพกแล้วก็ลูกซองแล้วก็ SMG ประมาณนี้แหละทุกคนผมก็ไม่ได้ไปหาอาวุธตรงไหนนะ ตามจริงมันก็มีอาวุธ drop แถวๆบริเวณนี้แหละ บนหลังคาตรงนี้แล้วก็หลังบ้านประมาณสัก1จุดนะ แล้วก็มีชุดเกราะด้วย โอเค เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำภารกิจกันเลย เดี๋ยวเข้าภารกิจก่อนเลย
Fat boy. Watch out, fool. Come on, fat boy. Fat boy,
ผมก็จะข้าม cutscene เลยแล้วกันนะ โอ เค
Hey, wait up.
เราก็จะต้องขับรถไปที่ใต้สะพานเพื่อที่เราจะไปพ่นสีสเปรย์นั่นเอง ไม่ไกลนะ ไม่ตัดด้วย ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย หมายถึงว่าเกมนี้แหละผมทิ้งระยะห่างการลงคลิปเกมนี้ไป1สัปดาห์กันเลยทีเดียว 1อาทิตย์นั่นเอง โอเค ถึงเป็นที่เรียบร้อย มีตำรวจหรือเปล่าวะเนี่ย มีตำรวจด้านหลังด้วย ถ้าเกิดว่ามีตำรวจรอก็ไม่ สามารถฉีดสเปรย์ได้นะ
Watch for those rollers as I tag this up.
เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจจะจับนั่นเอง
You go get them, and I'll keep the engine running.
มีหรือเปล่าวะเนี่ยตำรวจเดี๋ยวต้องดูก่อน ไม่น่ามีนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะรีบไปพ่นสเปรย์กันเลย จะรีบฉีดแล้วก็รีบไปดีกว่า2จุดต่อไปก็ด้านหลังด้วย ฝั่งนี้ ภารกิจที่เรามาพ่นสเปรย์เราก็สามารถมาพ่นต่อได้นะ เป็นภารกิจเสริมมันเอง เราต้องพ่นให้ครบ100จุด แล้วมันก็จะมีอาวุธปลดล็อกในบ้านนะ อันนี้ผมก็แบบว่าเนี่ยเล่นจนรู้เรื่องอ่ะ แบบว่าโหเล่นครั้งเดียว เล่นครั้งเดียวก็คือจบเลยไง ภารกิจ 99% อย่างที่ผมเคยบอกไว้เมื่อ part ที่แล้วแหละ
Come on, let's cruise in the Ballas territory.
ขับรถไปที่ไม่น่าไกลนะเว้ยเดี๋ยว เกือบชนคนต่อหน้าตำรวจ เราก็จะขับตามรางรถไฟตรงนี้ไปเลยนะ มันก็อยู่ใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่ หวังว่าคงจะไม่มีรถไฟขับสวนมาใช่ไหม อาจจะมีเสียงแบบว่ายังไง เสียงเหมือนไมค์มันช็อตนะ ตามจริงไม่ใช่นะ เพราะว่าที่บ้านผมฝนตกกันเองพายุเข้า
You hit this up here, I'll go up and do another hood.
ก็จะ มีเสียงแบบว่าคล้ายๆกับฝน ตกอันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ อัดคลิปเป็นตอนกลางคืนด้วย ก็จะไม่มีเสียงรบกวนหรอก แต่มันก็จะมีเสียงฝนนี่แหละ โอเค ทุกคน มา เดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดกันเลย จะติดดาวหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไม่ติด เราก็จะวิ่งไปด้านหลังฝั่งนี้ก็จะมีแก๊งม่วง2คน เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะ เรารีบฉีดแล้วก็รีบไปกันเลย
What the fuck? Get that fool!
โอเค รีบไปดีกว่านะทุกคน เราอย่าอยู่เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราดูบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนะ พอผมเดินมาตรงนี้แล้วมันจะมีนั่นไงเห็นไหม มันมีผู้หญิงเดินลงมาจากเสาไฟ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะเนี่ย แบบว่าแปลกมากๆเลย อยู่ดีก็มีคนเดินลงมาจากเสาไฟเฉย ตอนที่ผมเล่นแรกๆนี่ภารกิจนี่โอ้โห ผมบอกเลยผมหาทางขึ้นไม่เจอนะเนี่ย เล่นกว่าจะผ่านได้ใช้เวลาโคตรนาน แต่พอผมเล่นแบบว่าจนชินแล้วไง แป๊บเดียวก็ผ่านแล้วแหละเนี่ย เราฉีดได้6จุดนะ โอเค เราก็รอสวีทมารับ
Quick, get in!
แต่เราก็ต้องเป็นคนขับอยู่ดี ใช่ไหมทุกคน เราต้องเป็นคนขับติดใช่เลย ขับรถกลับไปที่บ้าน
Get us back to the hood, CJ.
You hit.
เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมาชนผมนะเมื่อกี้เนี่ย ขนาดว่ามันเป็นคนชนผมแท้ๆนะเมื่อกี้เนี่ย โดนจับเฉยเลยดูดิ ติดดาวแล้วหนึ่งดาวเนี่ย ตำรวจเมืองนี้นี่โคตรแบบว่า โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันนะ
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
โอเค ข้าม cutscene
How you doing on the fatty?
เป็นการให้คะแนนรีวิว ไม่ละกัน เรามีสเปรย์ทั้งหมด โอ้โห 1,000 เลยเนี่ย ไม่จำเป็นนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำภารกิจต่อไปกันเลย ของสวีทเหมือนเดิม
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a... Hey, beat up is only a couple of blocks away.
ข้าม cutscene เลยละ กัน อันนี้ก็จะเป็นภารกิจ ที่
Hood's all messed up, huh?
ไม่ยากเท่าไหร่นะ เล่นง่ายๆเลยอันนี้
Up on it.
ภารกิจนี้ผมก
Apart from Smoke,
็ mission fail ค่อนข้างที่จะบ่อยนะ
Sweet,
เล่นไม่ค่อยผ่านเลย
and you know yours truly,
เพราะ ว่า
Grove Street don't bang no more.
ยังไงอ่ะมันจะมีการติด ดาวแล้วก็
Yeah, just get plugged.
ตำรวจมันก็จะมา
For sure.
เดี๋ยวผมค่อยอธิบายแล้วกันนะ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเข้าใจหรอก เดี๋ยวเราต้องเล่นไปก่อน
Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is.
Whatever, man.
โอเค ข้าม cutscene เลยละกัน
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
เราต้องเตรียมปืนไว้ด้วย เตรียมอาวุธเพื่อที่จะไปยิงกับศัตรู เราจะเล่นแบบว่าอย่างรวดเร็วเลย ตรงนี้มีดาวด้วย ถ้าเกิดว่าเราติดดาวก็สามารถมาลดดาวตรงนี้ได้ โอ เคถึงเป็นที่
Hey, check it out.
เรียบร้อย
Somebody selling to one of the homies.
ขอใช้ เอ้ย เดี๋ยวยิงพวกตัวเอง นี่เม็ดเดียว รู้เรื่องเลยทีเดียว เม็ดเดียวรู้เรื่องเลยทีเดียว
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there.
โอเคข้ามเลยแล้วกัน
Hey, grab hold of that bat over there.
เก็บไม้ เบสบอลมา มันแทนอะไรวะเนี่ย ไม้เบสบอลเนี่ย ไม้เบสบอลมันน่าจะแทน อ๋อ มันไม่ได้แทน อะไรนี่
Man, we on serious mission now.
เพราะว่าผมไม่มีอาวุธแบบว่าระยะประชิดไง
Don't sweat it, homie.
มันก็เลย
Everybody in the hood know ballers are pussies.
ไม่เก็บทับนะ สวีทไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สวีทสิ ไรเดอร์ ขึ้นมาเร็วๆ ขึ้นมาเร็วๆ ผมจะชอบโดนตำรวจจับที่บ้านหลังนั้นแหละ หลังที่มันจะให้ผมไปนี่แหละ เราพยายามห้ามยิงปืนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะโดนจับ
Wait, man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
เราต้องเข้าไปที่บ้านหลังนี้นะ ทุกคนลองสังเกตดีๆนะ ในบ้านหลังนี้มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมก็จะไม่บอกแล้วกัน
Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs coming through.
โอเค มา ผมก็จะไม่
Grove Street going down.
ใช้ ปืนเพราะว่ามันจะเสียงดัง
Into these motherfuckers.
มันทำให้ ตำรวจได้ยิน เอ้ย ด้านหลัง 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 นี่ไง ไอ้ไรเดอร์มันไม่ทำอะไรเลยนี่หว่า โอเค ไอ้นี้ด้วย ไอ้นี้ด้วย เอาดิ เอาดิ เอา นี่ไง นี่ ไง
Ah, you and me, huh?
โอเค น่าจะหมดนะ หมดแค่นี้แหละ นี่แหละผมจะชอบแบบว่าใช้ ปืนยิงแล้วก็ออกมาตรง
Now Ballas on Grove Street families on their way back up.
นี้แล้วก็มันจะมี ตำรวจไงตำรวจมาดักเลย ถ้าเกิดว่าเรากดขึ้นรถผิดแล้วก็โดนจับแน่นอนเลยแหละ
For sure, homie. And what's more,
กลับไปที่ บ้าน
don't even run out on me. Times change.
เอาติด ดาวเฉยเลย
Oh man, they gonna be mad at us.
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง
And I'll warn the game later.
เพราะ ว่าจุดนี้ มีจุดลดดาวเอาไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า
For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
เอาใช่นี่หว่า ไม่ลดดีกว่า ยังไงดาวก็หายอยู่ดี เราไม่ต้องกลัวว่าดาวมันจะไม่หายนะ มันหายอยู่ดีแหละ แค่เข้าภารกิจก็หายไปเป็นที่เรียบร้อย
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure though.
Later, homie.
รู้สึกว่าที่บ้านผมตอนนี้ฝนจะแรงมากเลยนะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าในคลิปจะได้ยินเสียงฝนมากหรือเปล่านะ แบบว่ายังไง มันมาตอนที่ผมพูดพอดีไง เสียงมันจะเข้าตอนที่ผมพูด ถ้าเกิดว่าผมเงียบก็คือเงียบไปเลย ไม่มีเสียงอะไรเข้านะ มันไม่ค่อยจะมีเสียงหรอกตอนผมไม่พูดเนี่ย ไมค์ผมมันก็ค่อนข้างที่จะเก็บเสียงอยู่แหละ เอาโทรศัพท์เข้า
Not enough horny men around this part of town.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez.
ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดู cutscene จบนะ แบบว่าจะกดข้ามแบบว่าข้ามอย่างเดียวเลยอะ
What's happening with you, Ryder?
เข้าภารกิจกันต่อเลย
Respect has to be earned, sweet.
โอ้ภารกิจนี้
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
ภารกิจ ในตำนานนั่นเอง
Moms get killed.
ผมก็อยากจะ รู้ว่าบั๊กมันยัง
We gotta talk about it.
อยู่หรือเปล่านะ
We all gotta talk about it.
ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานด้วย
They was going for sweet.
How you supposed to know that?
ว่าบั๊กมันยัง อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลอง
You know what people are like.
ดูก่อน
Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
อ๋อ นั่นไง ไอ้สโมกมันยังไปยืนอยู่ตรงหน้าร้านอยู่เลยนะ ยังเห็นอยู่เลย เป็นบั๊กที่ยังไม่หายนะ
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
โอเค
Speed it up a little. We sitting.
ภารกิจนี้ก็
Hit it. Go, go, go.
ไม่ง่ายและไม่ยาก ด้วยนะ
Hit the gas. We gotta ice these niggas.
เราต้องขับรถไปชิดแล้วก็ยิงแบบนี้
Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot him when I'm done eating. Quit stuffing your motherfucking mouth.
Stab out of here, CJ.
Let's go. I ain't stuffing it, homie. I'm enjoying my meal. I kill that asshole.
Man, what is your problem?
เอาอย่าบอกนะว่าหมดแล้ว เอาเหลือแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ
Damn, that was some serious shit. Yeah, man, those baller fools won't try that again.
ตาม จริงมันมา 4 ตัวไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมตอนนี้เห็นแค่1 ตัวนะ
Carl, let's get back to the Grove.
โอ้โห สมัยผมเล่นเมื่อ3
All right, I'm on it.
ปีก่อนโหบอกเลย
Oh, man. That food filled a hole.
มันยาก แบบ ยากหมดคำบรรยายนะ ไม่รู้ว่าจะยากยังไงนะภารกิจนี้เนี่ย
You chubby motherfucker.
ผมแพ้หลายรอบ
Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
มาก เล่น 10 ตาแพ้10 ตา
Smoke you wide, man.
เฟล 10 ตาเลยอ่ะประมาณนั้นเลยโหแบบ
I mean, wide.
<laughs>
ว่า เล่นยากจริง
And that's why you love me, baby.
ภารกิจนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้เล่นจะเข้าใจเลยว่าเนี่ย รู้เทคนิคในการเล่นมันก็จะเล่นง่ายแหละ เกมนี้เนี่ย แต่ก็ยังถือว่าเล่นง่ายกว่าของ PC นะ PC เล่น ยากมากเลย
That's one up for the Grove.
Say what, Smoke?
เราก็จะต้องขับรถพาบิ๊กสโมกไปส่งที่บ้านนะ
What was with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs
ตอนที่ผมเล่นในคอมผม ไม่ผ่านภารกิจ ของ ยังไงซีโร่นะ
and blaming you, you straight, homie.
ก็คือเป็นภารกิจขับเครื่องบินนั่นเอง
What?
Nothing.
แต่ว่าเล่นไม่ผ่านเลยอะ
Just some
ค้างอยู่แค่ภารกิจนั่นแหละ หมายถึงว่าเล่น
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
ในคอมนะ มันไม่ผ่านสักทีนะเพราะว่า มันเล่นยากกว่าในมือถือ
Got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all.
ก็ยากมาก เลยโอเค เข้า cutscene
Hey, thanks, Carl. Hey.
เป็น เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ตอนแรกผมนึกว่ามัน จะ
You on grand or something?
ยังไงอะ ให้ร้านเสื้อผ้ามา มันยังไม่ใช่ภารกิจนี้นะ ก็คงอาจจะเป็นอีกสักภารกิจ2ภารกิจแหละ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นภารกิจของเกม GTA San เนี่ย ก็จะไม่นานเท่าไหร่นะคลิปนี้ประมาณสัก10นาที ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นต่อใน part หน้าแล้วกันนะทุกคนผมก็จะลงคลิปเกม GTA San ไปเรื่อยๆเลย ประมาณสักอาทิตย์ละคลิปเอาโทรศัพท์เข้า
Yeah.
ผมเดานะ น่าจะเป็น
Hey, what's up?
เนี่ยค่ายมวยหรือเปล่า นั่นใช่เลย ค่ายมวย ตอนนี้ก็ปลดล็อกค่ายมวยเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับเกม GTA San part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามตอนใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม